สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมา cast เกม One Piece นะครับก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับก็ไปดูกันเลยส่วนฟีฟ่าผมจะไม่ได้ cast เลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไปดูกัน นะ ก็มา cast เกม ก็อยู่กับช่องphupha8 ronaldoก็จะ cast เกมไป เกม One Piece นะครับ ผมอยากให้คนแบบไปแบบไปเล่นบ้างอ่ะทุกคน แต่มันสนุกมากเลย บอกเลยว่าโคตรสนุกอ่ะคนโคตรตึงอ่ะ กดเกมกำลังตึง ผมกดทำไมมันไม่เข้าเลยมา ทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าใหม่อ่ะ แป๊บนะทุกคนมันบอกให้เข้าใหม่ อะไรวะเนี่ย อ่าก็ ฉากที่โคตรเท่เลยนะครับ ไปดูกันเลย ดูตอนที่สี่จะสามนะครับ ทุกคนทำอะไร มีโมป้า มีโมมา ยำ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  นี่นะครับก็จะเป็นเกมแบบดีนะครับก็จะไปสุ่มตัวละครก่อน ดูกันลุ้นกันโอ้ได้โซโล อันนี้มันร่างไม่ดีเว้ยมึงร่างไม่ตึง มันไม่ได้ร่างที่โหดอ่ะ คือร่างนั้นมันไม่เก่งอ่ะตัวมี ลูฟี่อยู่ตัวหนึ่งผมกำลังปิดไว้อยู่เดี๋ยวมันมีลูฟี่อยู่ตัวนึงที่โหดมากเลยเว้ย จะยอมไม่ให้กู กดนะกดแล้ว กดแล้ว นี่ทุกคน โคตรเท่อะทุกคน ผมมีนะเนี่ยเฮ้ย ก็จะรับของต่อนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีทุกคน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคน ที่ผมอยู่บนห้อง เน็ตก็ไม่ดีทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดูกระเป๋ามีอะไรให้ครับนะ เอเวลสามสี่แล้วทุกคน เวลสามสิบสี่แล้วเย่เย่เย่ ไอ้ไอ้เย่ เย่เย่เย่ เย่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  โอ้ ชิงชองชาชิง ชิงชองชา ฟ้าฟ้าฟ้าม่วงนะครับ ก็จะไป ไปเล่นกันเลย ทุกคนครับนะคะที่ผมจะมาต่อสู้กับลอนะครับใครอยากให้ต่อสู้กับมีฮักก็ คอมเมนต์กันมาบอกได้ ต่อสู้กับลอกันเลยไป มาแล้วก็จะมีลูฟี่กับทีมผมก็มีแชมพูด้วยแล้วก็มีมีฮัก แล้วทีมผมก็มีตัวนี้ด้วยแล้วก็มีคนหมาโทนี่โทนี่ชัปเปอร์นะครับ อ้าว ไปเลยไปเลยเราจะพากเราจะพากเป็นลูฟี่ ก็จะพากทุกตัวเลย ลูฟี่เก่าแกไม่รอดแน่ รอเก่าเว้ยเย็นกับพี่หน่อย เด็กเก่าพี่หน่อย ใช่ใช้ skill ตัวนี้ใช้ skill ลูฟี่ใช้ skill มีฮอก อย่าโยนลูกฟันเขาจะลาม เอ๊ะจะสอบชัปเปอร์ตัวนี้ตัวนี้ชัปเปอร์วางยา ยา skill โอ้ยตุ่ม จะฆ่าแกเองโอ้ยเราเคยเป็นเพื่อนกันนะ มีหก ฉลามขาว รอร้อย ไม่จบเลย ไม่นะเจอผู้ตายเย้ชัปเปอร์เพื่อนเราจะไปแล้ว พี่ มีฮอกมีฮอก ตูม โอ้ยเราอยากจะตอนนี้โอ้ยอยากให้ลูฟี่ตายอ่ะโอ้ลูฟี่จะตายแล้ว อู้ อย่างนี้มันก็หมดเวลาแล้วเราก็ชนะแล้วครับทุกคน ชนะเย้ทุกคนเราไม่แพ้ เราไปดูกัน บอเตอร์เซเว่นมีอะไรเอ่ย ภารกิจ อะไรนึก แค่นี้จิบจิบไป ไปกันเลยย่า โอ้ไม่น่าดีนะจะฆ่าไปแล้วตัวนี้เก่า ยายายาจะเพื่อเก่า โอ เค เสร็จหมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรให้ทำเดี๋ยวทุกคนไม่มีอะไรให้ทำเลย ก็เออก็ลองไปเข้ากัน แล้วก็ ซื้อ ทุกคนที่แล้วไปละ ทุกคนทำอะไรดี แล้วอยากได้อะทำไมมันยังไม่ได้อะ น่าจะต้องรอพรุ่งนี้ น่าจะได้พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้จะมาแคสใหม่นะครับ ก็ไปแก้ไลฟ์ดูคุณเล่นได้หรือยัง ยังเลยเหรอ จะได้จะไม่กิน ไม่เราไปหาไม่เข้ากันเถอะ พี่ฮอกข้าแม่ ถูกปะ อืม โอ้แล้วทำจะเป็นสองแสนถึงจะได้พวกนี้นะครับ โอเคก็ได้ ผมว่าชนะใสๆแล้วอ่ะ ทุกคนผมว่าน่าจะชนะ ไม่ของผมแล้วก็ไม่ใช่ของฝั่งนี้ นะเฮ้ยเลือดมันลดว่ะทุกคน เรื่องของฝั่งนู้นทุกคน โอ้โหตายเยี่ยมเลย ต้องไปอัพมีฮอกมา ให้ดีมากกว่านี้นะทุกคน คุณ เสียดาย เสียดายมากเลย มีฮอกกำลังมุ่งหน้าที่ไป ต่อเอ้ยเจอมีฮอก เล่นคนเดียวโอ้ไม่นะมีฮอกมาเจ้าท้าต่อสู้กันเหรอ เราก็ต้องรับการต่อสู้สิ ลูฟี่นายเปิดเกียร์นี้เลยเหรอก็ใช่สิ ว่าผมจะเอาตัวกันแล้วเหรอ ตัว ตัวกลางได้ เลยกันเลย ไม่ชนะนะ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร โอ้ เฮ้ย เด็กฟิก โอ้ไม่มีใครชนะพี่ฮอกได้เลย โอ้ใครชนะพี่ฮอกได้บ้างในเกมนี้บอกมาหน่อย ผมชนะไม่ได้เอ้ยเฮ้ยแม่แม่ ไป เออมันยังไม่ได้ทุกคน งั้นเราก็ลอง ใครอยากให้ผมลองใช้ตัวอะไรก็ บอกผมได้นะครับ ผมก็จะมาลองใช้ลูฟี่ นี่เราจะใช้ตั้งแต่โซโลเดี๋ยวไปสุดท้ายเลย เริ่มกันเลยเริ่มจากโซโลละค่อยลูฟี่ ว่ะ โซโลเท่มาก จุ๊บจุ๊บจุ๊บไหนดิโอ้โห สุดๆ เดี๋ยวตัวต่อไปแกก็จะลองแค่เดียว จะลองให้มันถึงเก้านะฮะ ปล่อยตาลูฟี่แล้วเราสินะ ลูฟี่ตาแล้ว ชิบชิบ ไปตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปคือตัวนี้ คืออะไรอะใครอะ ใครอะทุกคน ผมไม่รู้จัก มาไม่ ไม่ได้อลังการมาก แต่ใครดูอลังการเฮ้ยอันนี้ก็อลังการใช่ปะ ไม่ <coughs> จำไม่ได้ละ <coughs> ก็จะเป็นคนทหารเรือที่ใช้ผลพระใช่ไหม ใช่ปะ ชัดเจนเลยทุกคน นี่อลังการมาก เกินไปพี่ โอ้ มันล้าเลยเหรอพี่ พูดกี่โลละ นะทุกคนอันนี้ผมเคยลองไปแล้วก็อาจจะไม่ให้ทุกคนดู เพราะว่ามันอลังการจนโทรศัพท์ผลแรกเลยเว้ย ดูกราฟกัน มังกี้ดีกราฟนะครับจะขนาดไหนดูกัน ก็จะลองแค่ครึ่งนึงก่อนยังไม่เยอะมาก ข้อผมไม่พอก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องphupha8 ronaldo ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย